สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ พูดถึงเรื่องของพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับตอนนี้นโยบายเนี่ยมีคนมั่นอกมั่นใจว่าจะโดนใจพี่น้องประชาชนแน่ๆนะครับ แนวหน้าพาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่านโยบายโดนใจ รวมไทยสร้างชาติมั่นใจดันลุงตู่ผงาดนายกอีกรอบหนึ่ง เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มจากธนกรวังบุญคงชนะ ในฐานะคณะกรรมการกำหนดแนวทางและยุทธศาสตร์พรรคการเมืองของพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ และก็มีหน้าที่ในการกำกับดูแลพื้นที่เลือกตั้งทางภาคใต้ของพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ ธนกรบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าจากการที่มีพี่น้องชาวใต้เนี่ยมารอรับแล้วก็ให้กำลังใจพลเอกประยุทธ์ซึ่งไปลงพื้นที่ที่จังหวัดสงขลาเป็นจำนวนมากนะครับ สิ่งนี้แหละครับสะท้อนถึงกระแสความนิยมอย่างเห็นได้ชัดเลย ตลอดการลงพื้นที่เนี่ยเราได้ยินแต่เสียงว่าลุงตู่สู้สู้ ให้เป็นนายกต่อไปนานๆเพราะได้เห็นถึงความตั้งใจและก็ความมุ่งมั่นของพลเอกประยุทธ์ในการทำงานเพื่อให้ประชาชนเนี่ยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ขณะที่การพัฒนาพื้นที่ภาคใต้เนี่ยนายกจะให้ความสำคัญไม่ต่างไปจากทุกพื้นที่ทั่วประเทศนะครับ ต้องการพัฒนาและก็สร้างจุดเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและการเจริญเติบโตของภาคใต้ แม้ว่าโครงการบางโครงการรัฐบาลก่อนหน้านี้เคยทำมาแล้วซ้ำๆแต่ทำแล้วไม่มีความคืบหน้าครับ นายกก็ขอเวลาเพื่อทำให้มันดีขึ้นนำพาประเทศก้าวผ่านวิกฤตมาได้อย่างเข้มแข็ง แก้ไขปัญหาอุปสรรค ปัญหารอบด้านและพลเอกประยุทธ์ไม่เคยย่อท้อนะครับ ขณะเดียวกันพรรครวมไทยสร้างชาติได้เตรียมที่จะเปิดเวทีปราศรัยใหญ่ช่วงเดือนเมษายนนี้ และจะมีการประกาศนโยบายของพรรค ซึ่งนโยบายของพรรคจะเป็นชุดนโยบายที่แบ่งการพัฒนาประเทศในด้านต่างๆทั้งโครงสร้างพื้นฐานด้านเศรษฐกิจและก็ด้านสังคมเพื่อทำให้ประชาชนเนี่ยอยู่ดีมีสุขนะครับ เป็นนโยบายที่ประชาชนจับต้องได้ทำได้จริงยึดหลักทำแล้วทำอยู่ทำต่อ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่ม สิทธิของบัตรสวัสดิการ plus เป็น 1,000 บาทต่อเดือน โดยที่ผู้ถือบัตรเนี่ยนะครับยังสามารถที่จะขอสิทธิ์ในการกู้เงินฉุกเฉินในวงเงินคนละไม่เกิน 10,000 บาทได้อีกด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับยังจะมีการเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุเป็นเดือนละ 1,000 บาท โครงการให้ผู้ประกันตนตามมาตรา 33 เนี่ยสามารถเบิกเงินสะสมชราภาพออกมาใช้ก่อนได้ร้อยละ 30 จะมีการลดภาษีให้กับผู้ประกอบการที่จ้างผู้สูงวัยเนี่ยไปทำงานนะครับ มีการลดต้นทุนเกษตรกรรายย่อยช่วยค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 2,000 บาทแก้กฎหมายไม่โดนไล่ที่ดินไม่โดนฟ้องต่อยอดโครงการคนละครึ่งซึ่งเราเชื่อเหลือเกินครับว่านโยบายทุกนโยบายที่รวมไทยสร้างชาติประกาศหาเสียงเนี่ยนะครับ จะทำให้พรรคได้รับเสียงสนับสนุนจากประชาชนอย่างท่วมท้นนะครับ อีกไม่นานครับหลังจากนี้ไปเนี่ย บรรยากาศการหาเสียงเลือกตั้งก็จะดุเดือดยิ่งขึ้นเพราะว่าทุกพรรคการเมืองต้องการที่จะเอาชนะใจพี่น้องประชาชนเพื่อจะเป็นผู้นำในการบริหารประเทศ ผมเองเนี่ยอยู่ในฐานะที่ต้องดูแลการเลือกตั้งในพื้นที่ภาคใต้นะครับผมตั้งใจไว้แล้วครับ ว่าเราจะรับฟังชาวบ้านให้มากขึ้นแล้วก็จะทำให้ชาวบ้านเนี่ยได้เห็นถึงความตั้งใจที่เราจะทำงานรับใช้พี่น้องประชาชน เราจะส่งต่อนโยบายของพรรครวมไทยสร้างชาติไปให้ถึงประชาชนในทุกพื้นที่เพื่อให้พี่น้องได้รู้ว่าถ้าหากว่าพรรครวมไทยสร้างชาติและพลเอกประยุทธ์ได้กลับเข้ามาบริหารประเทศเนี่ย ความสุขก็จะมาเยือนพ่อแม่พี่น้องถึงหน้าประตูบ้าน แล้วคำว่าลุงตู่สู้ๆเนี่ย ไม่ใช่ว่าได้มาง่ายๆนะครับแต่ได้มาเพราะว่าพลเอกประยุทธ์ให้ใจกับชาวบ้านไปแล้ว ชาวบ้านก็เลยให้ใจกลับมาเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งในครั้งนี้เนี่ยถ้าอยากจะให้ลุงตู่อยู่ต่อก็ต้องเลือกทั้งคนทั้งพรรคแหละครับ